สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเกมที่ ยี่สิบสี่ ประจำวันพุธที่ สิบ กุมภาพันธ์หน่อยดีกว่านะฮะ เริ่มกันที่นิวคาสเซิลยูไนเต็ดเปิดบ้านเอาชนะเอเวอร์ตันไป สามหนึ่ง วันนี้เจ้าบ้านได้ สาม ประตูจากเมสันโฮเกตของเอเวอร์ตันทำเข้าประตูตัวเองครับ แล้วก็ที่เหลือมาจากแลนเฟเซอร์ แล้วก็คีแลนทิปเปีย ส่วนทีมเยือนได้ หนึ่ง ประตูจากเจมาลอสเซลของนิวคาสเซิลเนี่ยทำเข้าประตูตัวเองเช่นกัน ไปที่เวสต์แฮมยูไนเต็ดก็เปิดบ้านเฉือนเอาชนะวัตฟอร์ดไป หนึ่งศูนย์ จากลูกยิงของเจอร์ลอดโบเวน เบอร์ลี่เสมอกับแมนยูไป หนึ่งหนึ่ง นะฮะ ทีมเยือนได้ไปก่อน หนึ่งศูนย์ จากพอลป็อกบาฮะ แต่ว่าเจ้าบ้านมาไล่ตีเสมอได้จากเจโรดิเกส นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนในตอนนี้เนี่ยแมนซิตี้ยังนำเป็นจ่าฝูงที่ ห้าสิบเจ็ด คะแนน อันดับสองลิเวอร์พูลมี สี่สิบแปด อันดับสามเชลซี สี่สิบเจ็ด อันดับสี่เวสต์แฮม สี่สิบ อันดับห้าแมนยู สามสิบเก้า อันดับหกกับเจ็ดเป็นอาร์เซนอลกับสเปอร์มีทีมละ สามสิบหก อันดับแปดวูฟมี สามสิบสี่ อันดับเก้าไบรตัน สามสิบ อันดับสิบ แล้วก็สิบเอ็ด เป็นเลสเตอร์กับแอสตันวิลล่ามีทีมละ ยี่สิบหก อันดับสิบสองเซาแธมป์ตันมี ยี่สิบห้า อันดับสิบสามคริสตัลพาเลซ ยี่สิบสี่ อันดับสิบสี่เบรนท์ฟอร์ดมี ยี่สิบสาม อันดับสิบห้าลีดมี ยี่สิบสอง อันดับสิบหกเอเวอร์ตัน สิบเก้า อันดับสิบเจ็ดนิวคาสเซิลมี สิบแปด ในขณะที่โซนตกชั้นก็มีอันดับสิบแปดนอริชซิตี้เก็บไป สิบหก อันดับสิบเก้าวัตฟอร์ดมี สิบห้า แล้วก็อันดับสุดท้ายเบอร์ลี่เก็บไป สิบสี่ คะแนน ไปต่อกันที่ดาวซัลโวล่าสุดก็ยังคงเป็นโมซาลาห์ที่ซัดไป สิบหก ประตู และเดี๋ยวส่งท้ายกันที่โปรแกรมในคืนวันพุธนี้ฮะ ก็จะมีแมนซิตี้เปิดบ้านเจอเบรนท์ฟอร์ด นอริชเจอกับคริสตัลพาเลซ สเปอร์เจอเซาแธมป์ตัน แล้วก็วิลล่าจะพบกับลีด ส่วนคืนวันพฤหัสยังมีลิเวอร์พูลครับจะเปิดบ้านเจอกับเลสเตอร์ แล้วก็วูฟพบอาร์เซนอล